ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ผมเข้าใจสถานการณ์ดีแต่คือผมอยากจะบอกว่าผมไม่ใช่กระสอบมันฝรั่งที่คุณจะทำอะไรกับผมก็ได้ผมต้องการไปอยู่ในที่ที่ต้องการผมและให้ความเคารพผมจริงๆถ้าที่นั่นยังเป็นบาร์เซโลนาผมจะดีใจมากแต่ถ้าเป็นที่อื่นผมจะเป็นคนตัดสินอนาคตเองนี่เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอีวานราคิติชที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าพี่แกไม่มีความสุขกับชีวิตที่บาร์เซโลนาเลยสักนิดเพราะตอนนี้แกโดนดองยาวที่มานั่งสำรองนับตั้งแต่ที่แฟรงกี้เดยองย้ายมาร่วมทีมและถ้าเกิดสโมสรไม่ต้องการเขาและเก็บข้าวของย้ายออกไปก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดคำถามที่เกิดขึ้นตอนนี้คือถ้าราคิติชย้ายจะไปที่ไหนดีล่ะวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าจะขอพาทุกท่านไปเจาะลึกห้าสถานีต่อไปที่มีความเป็นไปได้สำหรับอีวานราคิติช ที่แรกยูเว่ละดีไหมจ๊ะถ้าต้องออกจากบาร์ซ่าแล้วยังอยากโลดแล่นผจญภัยกับทีมระดับเดียวกันก็ต้องลองไปที่ยูเวนตุสเพราะนี่เป็นสโมสรที่อยู่ในจุดสูงสุดของอิตาลีณเวลานี้ได้ลุ้นแชมป์ทุกรายการมีนักเตะฝีตีนดีอยู่เต็มที่บางทีถ้าอีวานราคิติชอาจจะเป็นนักเตะมีบุญอีกคนหนึ่งก็ได้ที่ได้มีโอกาสเล่นกับ Messi และ Ronaldo ถ้าจะถามว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้หรือเปล่าก็ต้องขอบอกว่าได้นะครับเพราะถ้าย้อนกลับไปช่วงตลาดซื้อขายมกราคมยูเว่ก็พยายามคว้าตัวอีวานราคิติชอยู่แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณยังอยากค้าแข่งอยู่ในทีมระดับนี้สิ่งที่ตามมาก็คือความเหน็ดเหนื่อยแน่อย่าลืมว่าตอนนี้ยูเว่นะครับมีผู้เล่นมิดฟิลด์เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นปานิชเคดิราแลมซี่มาตุยดี้เบนตันคูราบิโอดังนั้นพี่แกต้องเหนื่อยสัสๆแน่ในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงหากย้ายมามาลาย สโมสรที่สองแมนยูล่ะดีไหมจ๊ะถึงแม้โซชาจะมีนโยบายการผลักดันดาวรุ่งให้แจ้งเกิดขึ้นมามีบทบาทกับแมนยูชุดใหญ่แต่ถ้าคุณต้องการ comeback กลับมาท้าทายล่าความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของถ้วยแชมป์ถ้าจะเน้นปั้นเด็กดาวรุ่งอย่างเดียวอาจต้องใช้เวลานานดังนั้นการตามหาความสำเร็จบางทีมันต้องใช้เงินถ้าจะถามว่าแมนยูจะ work หรือเปล่าส่วนตัวมองว่าดีนะครับเพราะปีศาจแดงตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงยุคสร้างทีมขึ้นมาใหม่ที่สำคัญเลยอนาคตของปอบ็อกบากำลังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะยังอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ถ้าเกิดพี่แกเสือกใจน้อยเก็บข้าวของย้ายออกไปการได้ราคิติชมาแทนก็ถือว่าเหมาะเหม็งเพราะนี่เป็นนักเตะที่มีทักษะเทคนิคพรสวรรค์ที่สูงส่งการเล่นเข้ากับระบบทีมของบาร์เซโลนาได้นั่นแหละครับคือข้อพิสูจน์ซึ่งดูแล้วน่าจะช่วยยกระดับศักยภาพทีมได้เยอะแน่นอน ที่ที่สามอินเตอร์มิลานล่ะดีไหมจ๊ะถ้าเกิดไม่อยากแย่งตำแหน่งตัวจริงกับมิดฟิลด์หกคนที่ยูเว่ก็ลองย้ายมาอยู่กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานดูไหมล่ะครับถึงแม้ว่าจะมีแข่งกองกลางล้นทีมแต่ถ้าวัดระดับศักยภาพฝีตีนแล้วราคิติชถือว่าดีกว่าหลายๆคนที่มีอยู่แน่นอนยิ่งถ้ามาอยู่ในมือของอันโตนิโอคอนเต้ที่เป็นกุนซือเฮียบและแท็กติกจ๋าๆดูแล้วเคมีน่าจะเข้ากันได้ดีแต่ที่ผ่านมาเฮียแกก็ปั้นนักเตะจนเก่งขึ้นมาหลายคนตลอดจนการชุบชีวิตแข้งที่ตายแล้วให้กลับมาเกิดใหม่อินเตอร์มิลานจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับเขาส่วนเรื่องลุ้นแชมป์ก็คงไม่ต้องห่วงเพราะตอนนี้งูใหญ่กลับมาท้าทายอย่างเต็มตัวแต่ถึงกระนั้นก็ต้องไปถามบอร์ดบริหารว่าที่นั่นยังสนใจในตัวอิวานราคิติชอยู่หรือเปล่าเพราะตอนนี้พลพรรคเนรัสซูรี่กำลังชั่งใจว่าจะเอาราคิติชหรืออีริกเซนซึ่งตอนนี้พวกเขาได้อีริกเซนไปแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ทีมที่สี่ปารีสแซงต์แชร์แมงราคิติชเคยปฏิเสธการย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเพราะทางบาซ่าใช้เขาเป็นหนึ่งในข้อเสนอเพื่อจะเอาเนย์ม่าร์กลับมาสเปนซึ่งตัวแกไม่เต็มใจกับเรื่องพันนี้แต่นั่นเป็นเหมือนการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะนั่นทำให้ราคิติชต้องทนทุกข์ทรมานเป็นแค่อะไหล่สำรองที่ดีแทนซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังมีหนทางอยู่เพราะอย่างไรหลังจบซีซั่นบาร์เซโลนาก็ยังคงพยายามเอาตัวเนย์ม่าร์กลับมาให้ได้เหมือนเดิมแน่นอนว่าถ้าเกิดราคิติชย้ายไปใช้ชีวิตในปารีสที่พรักเดอะแพรงจริงๆที่นั่นก็มีทุกอย่างที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นการเล่นร่วมกับซูเปอร์สตาร์ดังๆหลายคนถ้าจะเอาใกล้เคียง Messi สุดก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นอกจากนี้การไปอยู่ที่นั่นนะครับพี่แกยังได้ลุ้นความสำเร็จเรื่องถ้วยแชมป์ทุกรายการที่ลงเตะแน่ส่วนเรื่องจะเป็นตัวจริงได้หรือเปล่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวพี่แกแล้วล่ะครับ ที่สุดท้ายย้ายไปทีมเก่าดีหรือไม่ถ้าเกิดว่าอีวานราคิติชไม่สามารถย้ายไปอยู่กับสี่ทีมด้านบนได้ที่พี่แกเคยพูดแล้วว่าผมอยากไปอยู่ในที่ที่ต้องการผมบางทีสถานที่แห่งนั้นอาจจะหมายถึงทีมเก่าที่เคยค้าแข่งมาด้วยอย่างชาลเก้ศูนย์สี่และเซบีย่าก็เป็นได้แต่ถ้าจะให้เลือกสักทีนะครับมองว่าชาลเก้ศูนย์สี่ไม่น่าจะ work เพราะปัจจุบันพวกเขาไม่ได้ชื่อว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของเยอรมันเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปซึ่งสำหรับเซบีย่าพวกเขายังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งยังได้เล่นฟุตบอลยุโรปทุกปีเป็นสโมสรที่มีเกมรุกอันตรายเบอร์ต้นๆของลาลิก้าสเปนซึ่งที่สำคัญชื่อของอีวานราคิติชกลายเป็นที่รู้จักจากที่นั่นนี่แหละครับและแฟนๆของสนามนะครับคิดว่าอีราคิติชควรไปไหนดีและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆขาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม